รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เช่าเหรียญนี้มาครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดเป็นเหรียญรุ่น2นะครับของหลวงพ่อท่านนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นนั่งโต๊ะนะครับ จัดสร้างประมาณปี 2507 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีด้วยกัน2บล็อกครับเพื่อนๆ บล็อกแรกนะครับ จะเป็นบล็อกบาง บล็อกบางจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ส่วนบล็อกหนา จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือเหรียญบล็อกบางนะครับ บล็อกบางดูยังไง ดูงี้ก่อนเลยครับเพื่อนๆ ขนาดนะครับ ดูขนาดของขอบเหรียญครับ จะบางนะครับ บางกว่าเหรียญบล็อกหนานะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ว่า ถ้าเป็นเหรียญที่เลี่ยมมานะครับ วิธีการดูของผมเนี่ย ผมจะดูอย่างนี้ ดูเส้นริ้วจีวรนะครับ เส้นริ้วจีวรเนี่ยของบล็อกบางเนี่ยจะมีอยู่1เส้นครับ กลางข้อศอกหลวงพ่อนะครับ จะมี1เส้นครับ รอยริ้วจีวรนะครับ จะเป็นขีดตรงนะครับ ทิ่มเข้าไปตรงหาสังคติครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ1ขีดนะครับ คือบล็อกบางนะครับ ครับ และจุดต่อมานะครับ เพื่อนๆที่พิจารณานะครับ บริเวณห่วงหูเหรียญนะครับ บริเวณหูเหรียญครับ จะมีปีกนะครับ ปีกของเนื้อเกินนะครับ เกินจากขอบห่วงนะครับ มาครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ และจุดต่อมานะครับ วอแหวนครับ ใต้วอแหวนนะครับ จะมีขีดเกินมา1ขีดนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ และจุดต่อมานะครับ บริเวณนี้ครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นบางท่านก็เรียกว่าเส้นขนแมวนะครับ เป็นเส้นนะครับ วิ่งนะครับเพื่อนๆวิ่งตรงนะครับ ตั้งแต่ศอกตั้งแต่บริเวณขอบนะครับขอบเหรียญครับ ลากยาวมายันทะลุสระอะนี่เลยนะครับคำว่าพระครับหนึ่งเส้น และอีกเส้นครับ วิ่งผ่านนะครับ วิ่งผ่านหูหลวงพ่อครับ มาทะลุเข้า ตรงไหปลาร้านะครับ มีหลายเส้นนะครับแต่ว่าจะเน้นสองเส้นนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สระอะนะครับ นี่ครับทะลุเลยครับ บางทีต้องพลิกกระแสงหน่อยครับเพื่อนๆเส้นนี้จะเล็กและคมนะครับ เนี่ยครับ แล้วบริเวณไหปลาร้าครับไหปลาร้าหลวงพ่อ ต้องพลิกกระแสงนะครับถึงจะเห็นนะครับ เส้นนี้จะเล็กและคมครับ เนี่ยครับ ทะลุเข้าไปเลยนะครับทะลุเข้าไปตรงคอหลวงพ่อเลยนะครับ จะเล็กและคมนะครับ และจุดต่อมานะครับ บริเวณฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมือหลวงพ่อขวามือเรานะครับ จะมีเส้นสายฝนครับวิ่งเต็มบริเวณพื้นเหรียญเลยครับ มายันตรงนี้ครับยันตรง อักษรหนังสือนะครับ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเล็กและคมนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เต็มพื้นเหรียญเลยครับเพื่อนๆ ต้องพลิกกระแสงหน่อยนะครับจะเห็นนะครับ เต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆ ต้องเข้าใจธรรมชาติคำว่าเหรียญปั๊มนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่ต้องซูมก็เห็นเลยครับเนี่ยจะมีรอยเสี้ยนนะครับเสี้ยนที่เกิดจากแรงของเครื่องปั๊มนะครับ วิ่งเต็มเลยนะครับ ธรรมชาติเหรียญ มาครับ เดี๋ยวพอจบจากด้านหน้าแล้วคราวนี้เราดูด้านหลังนะครับ เมื่อพลิกเหรียญมานะครับ หลักแรกที่พิจารณานะครับ เพื่อนๆดูบริเวณนี้ นะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินจากขอบเหรียญออกไปนะครับ ที่เขาเรียกว่าประมาณว่าปีกครับ ปีกเกินนะครับเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะมีครับ แล้วก็เสี้ยนครับ เสี้ยนเหรียญ จะวิ่งเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วจุดนี้ครับเพื่อนๆก้นเหรียญครับ ก้นเหรียญเนี่ย จะแอนเป็นขอบกระด้งนะครับ บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ จะแอนเป็นขอบกระด้งนะครับ แล้วผมเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่ง บริเวณที่มือหลวงพ่อเนี่ยนั่งขัดสมาธินะครับ จะมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งในร่องนิ้วนะครับเต็มเลยนะครับเพื่อนๆและบริเวณจุดนี้เหมือนกันครับ จะมีสายฝนเหมือนกันครับวิ่งในร่องอาสนะหรือว่าโต๊ะหมู่เนี่ยครับที่หลวงพ่อนั่งเนี่ยครับเต็มเลยนะครับ ผมว่าของเก๊ยากที่จะทำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ1จุด เนี่ยครับ เต็มเลยนะครับ เป็นหลักการพิจารณาได้เลยนะครับเพื่อนๆและต่อมานะครับขอบตัด เหรียญรุ่นนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เมื่อพลิกมาเนี่ยจะเป็นตัดขอบตัดขาดสุดนะครับ ผมให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับตัดขาดสุดนะครับ แล้วรอยฟันเฟืองเนี่ยจะห่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะตัดฉีกนะครับ ตัดฉีกไปปลายเหรียญนะครับไปปลายนี่ครับ ปลายขอบเหรียญนะครับ โฟกัสละนี่ เนี่ยครับ ครับ ถ้าพิจารณาตามที่ผม แนะนำให้เพื่อนๆดูไปเนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อและเช่าเหรียญนี้ได้แล้วนะครับ ครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ